ถ้าพูดถึงการทำสีเฟอร์นิเจอร์ที่มีความเรียบร้อย และมีผิวสัมผัสที่มีความพรีเมียม ก็คงต้องยกให้การเมมเบรนมาเป็นวิธีแรก ๆ อย่างแน่นอนครับ และคลิปนี้ทาง Kitchenform จะขอพาทุกท่านมาชม วิธีและขั้นตอนการผลิตชิ้นงานเมมเบรนกันครับ ขั้นตอนที่ 1 ตัดงานเมมเบรน จะเป็นรูปแบบการผลิตโดยใช้เครื่องจักรเกือบทั้งหมด โดยเริ่มจากการตัดโดยเครื่องจักรตัดตามขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 2 ขัด เมื่อตัดเสร็จ ชิ้นงานจะถูกนำเข้าเครื่องขัด ซึ่งจะขัดบริเวณขอบทำให้ขอบเรียบและเหลี่ยมตามมาตรฐาน ขั้นตอนที่ 3 CNC เมื่อขัดชิ้นงานเรียบร้อย ชิ้นงานจะถูกนำเข้าเครื่อง CNC เพื่อเซาะร่องทำลวดลายให้กับหน้าบาน ขั้นตอนที่ 4 หุ้มผิวเมมเบรน โดยจะต้องเตรียมชิ้นงานให้พร้อมด้วยการเป่าลมไล่ฝุ่น เตรียมแผ่นเมมเบรน แล้วนำเข้าเครื่องหุ้ม ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที ด้วยความร้อนประมาณ 125 องศา งานเมมเบรนถือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำสีที่ได้รับความนิยมในงานระดับพรีเมียม ที่ต้องเน้นความเรียบร้อยและความสวยงามแบบขั้นสุด ด้วยอุปกรณ์เครื่องจักรที่ทันสมัย ใช้เวลาไม่นานแถมยังไม่มีกลิ่นสีมากวนใจ นั่นจึงทำให้วิธีเมมเบรนนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน